ครับวันนี้พาทุกท่านมาชมที่วัดจันทร์ตะวันตกนะครับ ที่อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะครับ นี่วัดสวยงามมากนะครับ นี่น้องยาย่าก็จะพาชมใช่ไหมครับ น้องยาย่าพาชมนะคะ
วัดจันทร์ตะวันตก ตั้งอยู่ตรงสะพานสุพรรณกัลยา อำเภอเมืองพิษณุโลก จังหวัดพิษณุโลก ตรงข้ามกับวัดจันทร์ตะวันออก โดยมีแม่น้ำน่านขั้นตรงกลาง เป็นวัดที่เก่าแก่ ที่มีสถาปัตยกรรมอันงดงาม น้องยาย่าและคุณแม่วันดี พาขึ้นมาข้างบน มาชมมหาวิหารสมเด็จองค์ปฐมที่งดงามตระการตา สร้างด้วยศิลปะผสมผสาน ระหว่างไทยล้านนา และได้มีโอกาสร่วมสร้างมหาวิหารสมเด็จองค์ปฐมกับทางวัดจันทร์ตะวันตกด้วยครับ
นี่ก็คือบรรยากาศด้านบนของวัดจันทร์ตะวันตก
นี่ก็คือด้านบนของมหาวิหารสมเด็จองค์ปฐมของทางวัดจันทร์ตะวันตก วัดจันทร์ตะวันตก เดิมชื่อว่าวัดรังเงิน ต่อมาเกิดเหตุเพลิงไหม้ครั้งใหญ่ในราวพุทธศักราช 2400 ทำให้ชาวบ้านจำนวนมากอพยพข้ามแม่น้ำไปสร้างบ้านเรือนฝั่งตรงข้าม และเรียกหมู่บ้านใหม่ว่า บ้านจันทร์ตะวันตก วัดนี้จึงเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้านในละแวกนั้นมาตั้งแต่อดีต ตัววัดตั้งอยู่ในทำเลที่เงียบสงบ ลายล้อมด้วยธรรมชาติริมแม่น้ำเหมาะแก่การทำบุญ นั่งสมาธิ หรือพักผ่อนหย่อนใจ
ไปตู้หยอดตู้เลยลูกหันหน้ามางี้เร็วหันหน้ามางี้หยอดเลยลูกหยอดตู้เลยหันหน้ามางี้ลูกหันหน้ามางี้ดิดูจ้าเก่งมากเลยลูก
จุดเด่นของวัดจันทร์ตะวันตก นั่นก็คือ มหาวิหารสมเด็จองค์ปฐมที่งดงามตระการตา สร้างด้วยศิลปะผสมผสานไทยล้านนา ภายนอกวิหารตกแต่งด้วยทองคำเปลวอย่างวิจิตร ส่วนภายในประดิษฐานพระพุทธรูปสมเด็จองค์ปฐมองค์ใหญ่ ซึ่งเป็นที่เคารพนับถือของพุทธศาสนิกชนทั่วประเทศ นอกจากนี้ยังมีพระพุทธรูปหลวงพ่อทองไหลมา ปางอุ้มบาทขนาดใหญ่ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นๆ อย่างไอ้ไข่ พระพิฆเนศ และพระพุทธรูปประจำวัดอีกมากมาย วัดแห่งนี้ไม่เพียงแต่เป็นสถานที่สำหรับประกอบพิธีกรรมทางศาสนาเท่านั้น แต่ยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมที่งดงาม เหมาะสำหรับผู้ที่สนใจในพุทธศิลป์และวิถีชีวิตชาวเมืองพิษณุโลกอย่างแท้จริง สำหรับทริปนี้ขอบคุณมากในการรับชม น้องยาย่าและครอบครัว ต้องลาไปก่อน พบกันใหม่ทริปหน้า สวัสดีครับ